กลับมาดูกันเรื่องของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับ วันนี้กรรมาธิการยกร่างมีการประชุมกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็หลายฝ่ายที่มีคำถามว่าท้ายที่สุดแล้วอำนาจหน้าที่ของกกต.จะมีอะไรบ้าง ท้ายที่สุดวันนี้มีผลการสรุปออกมาแล้วครับ โดยโฆษกของกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะครับพลเอกเลิศรัตน์ รัตนวาณิชนะครับแถลงผลการประชุมกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะครับว่าที่ประชุมเองพิจารณาบทบาทและก็อำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ในสาระสำคัญนี่แหละครับมีองค์ประกอบกกต.ทั้งหมดเนี่ย5คนนะครับก็เป็นประธาน1คนกรรมการ4คนมีวาระการดำรงตำแหน่ง6ปีแล้วก็มีแค่ได้วาระเดียวเท่านั้น ส่วนอำนาจหน้าที่ของกกต.นะครับหน้าที่หลักก็คือการกำกับการดูแลเลือกตั้งหากพบว่ามีการทุจริตก็ให้มีการในการแจกใบเหลืองส่วนการจัดการเลือกตั้งให้เป็นหน้าที่ของหน่วยงานภาครัฐที่มีกำลังบุคคลอย่างเช่นมหาดไทยแล้วก็ศึกษาธิการส่วนการดำเนินคดีผู้ทุจริตการเลือกตั้งหรือว่าใบแดงก็จะเป็นหน้าที่ของศาลเลือกตั้งนะครับแล้วก็จะมีการเปิดช่องให้ผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยสามารถอุทธรณ์ได้ สำหรับการปฏิรูปคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช. ส่วนใหญ่นี่นะครับวันนี้คุยกันองค์ประกอบเนี่ยเหมือนเดิมความชัดเจนเนี่ยคงจะมีหลังจากนี้นะฮะก็คือหลังวันที่ 12 มกราคม ส่วนอำนาจในการฟ้องร้องคดีไปยังศาลก็จะให้ผ่านอัยการสูงสุดเหมือนเดิมขณะที่อายุความคดีทุจริตเบื้องต้นที่ประชุมเห็นว่าจะให้มีอายุความ 10 ปีแต่ว่าจะไม่นับอายุความในช่วงที่ผู้ถูกกล่าวหาหลบหนีซึ่งประเด็นนี้เนี่ยก็สอดคล้องกับข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้นะฮะ
ค่ะ
ว่าจะไม่มีการนับอายุความตอนช่วงที่มีการหลบหนีด้วยนะครับ
ค่ะ